คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success. The Timeliner รายการที่จะพาย้อนเวลาท่องไปตามเส้นไทม์ไลน์ของสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา ได้ความรู้และความสนุกไปตลอดการเดินทางกับ The Timeliner
สวัสดีครับ The Timeliner episode นี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากเลยนะครับ ที่เราจะพูดถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราได้ cover ในส่วนของเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็นวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาเล่าใน episode นี้ก็คือเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิ ซึ่งถือว่าเป็นฉากสุดท้ายของประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็เป็นช่วงที่ เหมาะมากเลยนะครับ ที่เราจะพูดถึงบุคคลคนหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากต่อเหตุการณ์นี้ ซึ่งก็คือเจโรเบิร์ต oppenheimer นะครับ oppenheimer คือใครและทำไมนะครับ ผู้กำกับ มือทองเนาะอย่างคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับ ถึงต้องเอาชีวิตแล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยมาสร้างเป็นภาพยนตร์ให้เราได้รับชมกันกับเรื่องที่มีชื่อว่า oppenheimer เราจะมาทำความรู้จักนะครับกับ oppenheimer ผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ในหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องราวของโปรเจกต์แมนฮัตตันและบุคคลสำคัญร่วมสมัยที่ปรากฏตัวในหนังกันอีกด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า episode นี้อาจมีการเล่าเหตุการณ์แล้วก็ตัวละครที่ปรากฏในฉากภาพยนตร์ หากใครที่คิดว่านี่คือการ spoil นะครับ ให้ข้าม episode นี้ไป กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วค่อยมารับชมทีหลังนะครับ ฉากในภาพยนตร์จะเป็นการเล่าเรื่องสลับเหตุการณ์ไปมาระหว่างช่วงเวลาก่อนที่ oppenheimer นะครับจะสร้างระเบิดนิวเคลียร์สำเร็จที่โนแลนจะใช้คำว่าใช้ชื่อตอนนะครับว่าจะเขียนเลยว่า 1 จุดแล้วก็ฟิชชั่น ฟิชชั่นเนี่ยเป็นชื่อของปฏิกิริยานิวเคลียร์ ที่เป็นต้นกำเนิดของการสร้างระเบิดปรมาณูที่ oppenheimer นะฮะแล้วก็นักวิทยาศาสตร์ในโครงการแมนฮัตตันเนี่ยทำการสร้างแล้วก็ทดสอบสำเร็จครั้งแรกก็คือในปี 1945 แล้วก็ช่วงเวลาที่ 2 ที่ ของหนังนะครับซึ่งจะเป็นช่วงภายหลังจากสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็ oppenheimer เนี่ยจะต้องเข้ากระบวนการไต่สวน เนื่องจากว่าถูกกล่าวหาว่ามีความคิดที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสหรัฐอเมริกา หรือมีใจฝักใฝ่ไปทางด้านของอุดมการณ์สังคมนิยมคอมมิวนิสต์นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของ ชื่อที่โนแลนตั้งว่า ฟิวชั่นคือจะมีฟิชชั่นกับฟิวชั่นตอนที่เป็นฟิชชั่นคือเป็นการเล่าเรื่องก่อนหน้าเหตุการณ์ค้นพบระเบิดนิวเคลียร์แล้วก็ฟิวชั่นจะเป็น aftermath aftermath คือหลังจากเหตุการณ์หลังสงคราม คือ ฟิวชั่นก็จะเป็นชื่อของปฏิกิริยานิวเคลียร์อีกตัวหนึ่งอีกชนิดหนึ่งที่เป็น ที่มาของระเบิดไฮโดรเจนนะฮะซึ่งมีความรุนแรงแล้วก็ ถูกไอตัวระเบิดไฮโดรเจนเนี่ยมันถูกเริ่มพัฒนาโดย อเมริกาในช่วงสงครามโลกพอดี เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอเมริกากำลังทำสงครามเย็นต่อ <laughs> กับสหภาพโซเวียตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันในส่วนของเทคโนโลยีตรงนี้มันก็ยังอยู่เนาะซึ่ง oppenheimer เนี่ยเขาไม่สนับสนุนการพัฒนาต่อนะครับของโครงการ H-bomb หรือว่า Hydrogen Bomb หรือว่าโครงการฟิวชั่นเนี่ยนะครับ มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ มรสุมชีวิตของ oppenheimer ที่จะต้องเจอหลังจากที่สิ้นสุดสงครามโลก แล้วก็หลังจากที่ตัวเองเนี่ย ในสายตาของ คนอเมริกาก็คือเป็นฮีโร่นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในหนังนะครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์ในหนังเนี่ยจะข้ามช่วงเวลาเด็กของ oppenheimer ไปเนาะก็คือ oppenheimer นะครับผมก็จะเล่าส่วน ช่วงนั้นนิดนึงนะครับ ก็คือ oppenheimer เนี่ยเขาเกิด ในปี 1904 เป็นเกิดในครอบครัวที่มีฐานะก็ร่ำรวยนะครับ คือรวยแล้วก็บ้านรวยเป็นครอบครัวที่มีเชื้อสายยิวอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น oppenheimer ก็จะได้รับการศึกษาที่ค่อนข้างดีมากเลยในช่วงเวลาเด็ก แล้วก็ได้รับการศึกษาตามปกติเลยนะครับ ใน high school ในโรงเรียนปกติ ก็เป็นโรงเรียนดังของนิวยอร์กนะครับ oppenheimer เป็นคนเกิดที่รัฐเกิดที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็ ต่อมาเนี่ย oppenheimer ก็ได้ศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในปี 1922 ในสาขาวิชาเคมีนะครับ แล้วก็ต่อมาเขาก็เปลี่ยนเป็น มาศึกษาสาขาฟิสิกส์ต่อ ก็ย้ายมาสนใจฟิสิกส์นะครับ ทีนี้ในหนัง oppenheimer เนี่ยจะเริ่มเล่าจากช่วงที่ oppenheimer เนี่ยนะครับเขาเริ่มไปศึกษาต่อที่เคมบริดจ์ คือ ไปต่อที่เคมบริดจ์และในปี 1924 เป็นฉากที่ oppenheimer นะครับทำแลบกับอาจารย์ของเขา อาจารย์ของเขาก็ชื่อว่าแพทริกแบ็กเกตก็เป็นนักฟิสิกส์ชื่อดังเหมือนกันนะครับในยุคนั้น oppenheimer เป็นคนที่ไม่ชอบการทำแลบ แล้วก็แต่เป็นคนที่เชี่ยวชาญทางด้านทฤษฎีมาก แล้วก็จะโดนบูลลี่จากอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆอยู่บ่อยครั้งนะครับ ว่าโอ้ทำแลบห่วยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือถ้าตามในหนังคือ ถ้าเอาตามฉากในหนังนะครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่ oppenheimer เนี่ย พยายามที่จะวางยาแบ็กเกต ก็คืออาจารย์ของตัวเอง ด้วยการฉีดสารเคมีไซยาไนด์เข้าไปในแอปเปิลนะจะเป็นฉากหนึ่งที่อยู่ในหนังเนาะซึ่งหลักฐานก็อาจจะไม่ได้มีมากนะครับ แต่คิดว่าโนแลนน่าจะเอา ผู้กำกับเนี่ยนะครับน่าจะเอาหลักฐานตรงนี้มาจากหนังสือ American Prometheus ซึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติของ oppenheimer นะครับก็มีหลายเรื่องที่ หลายคนไม่ทราบเกี่ยวกับ oppenheimer แล้วก็เพิ่งมาได้รู้นะครับในหนังสือเล่มนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหลายหลายจุดนะครับในหนังก็อาจจะมีจุดอ้างอิงมาจากหนังสือเล่มนั้นด้วยเหมือนกันเนาะ แล้วก็จะมีอยู่วันหนึ่งครับที่ oppenheimer เนี่ย เขาได้ไปพบกับ ไอดอลของเขา ที่ชื่อว่า นิวส์โบ หรือนิวส์บอร์เนี่ยนะครับ นิวส์บอร์เนี่ยก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ตอนนั้นก็คือเป็นเหมือนระดับเทพและระดับแบบ อาจารย์และก็คือมีทฤษฎีต่างๆมากมายเป็นพื้นฐานให้กับหลายๆคนก็คือเขาเป็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกันกับไอน์สไตน์แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย oppenheimer ก็ได้ในหนังนะครับนิวบอร์เนี่ยเขาแนะนำ oppenheimer ให้ ไปศึกษาต่อที่ เกอร์ดิงเกน เป็นมหาวิทยาลัยดังเลยที่เยอรมันนะครับ oppenheimer ก็เลยออกไปจากเคมบริดจ์ในปี 1926 ไปศึกษาต่อที่เกอร์ดิงเกน ซึ่งถ้าเอาตามหลักฐานจริงก็คือ เราก็ไม่ทราบว่านิวบอร์เป็นคนแนะนำจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็ oppenheimer ก็ไปเกอร์ดิงเกนจริงนะครับไปศึกษาต่อกับ นักฟิสิกส์อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าแม็กซ์บอร์นนะครับ แม็กซ์บอร์นเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง ปรมาจารย์ทางด้านฟิสิกส์แล้วก็ควอนตัมด้วยนะครับ เขาเป็นคนที่เป็นคนแรกๆนะครับที่ใช้ศัพท์ คิดศัพท์ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าศัพท์ quantum mechanics นะครับเป็นคนแรกๆเลยที่ใช้คำว่า quantum mechanics นะครับ แล้วก็ ตัว oppenheimer เนี่ยเขาก็ได้ไปพบกับ ลูกศิษย์ของแม็กซ์บอร์นอีกหลายคนนะครับบางคนก็มีชื่อเสียงโด่งดังไปแล้วอย่างเช่น เวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กที่อยู่ในหนัง ก็จะมีฉากหนึ่งที่ oppenheimer นะครับกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นนักฟิสิกส์ดังเหมือนกันนะครับไปพบกับไฮเซนเบิร์ก ไฮเซนเบิร์กตอนนั้นเนี่ยนะครับ เขาก็มีชื่อเสียงและ ในตอนที่เขาคิดค้นThe Uncertainty Principle ก็คือหลักของความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมากในวงการควอนตัมซึ่งไฮเซนเบิร์กเนี่ยต่อมาเขาก็จะมีส่วนสำคัญต่อเนื้อหาของเรื่องด้วยก็คือ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับไฮเซนเบิร์กเขาได้ไปทำงานร่วมกันกับฝั่งเยอรมันในสงครามโลกก็คือจะเป็นเหมือนตรงข้ามกันอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะฮะกับ oppenheimer ก็คิดค้นระเบิดให้อเมริกาส่วนไฮเซนเบิร์กก็คือพยายามคิดค้นระเบิดให้เยอรมันนั่นเองนะครับ หลังจากจบการศึกษา ในปี 1929 นะครับ oppenheimer กลับมาสอน กลับมาทำงานสอนต่อที่อเมริกานะครับก็จะมีสอนอยู่ที่ UC Berkeley นะครับ แล้วก็ oppenheimer เนี่ยก็สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในงานสอนที่เป็นเชิงทฤษฎีนะครับเพราะว่า oppenheimer จะสนใจงาน เก่งในทางด้านของทฤษฎีมากเลยนะครับ แล้วก็บทบาททางงานวิจัยของ oppenheimer ก็ไปสะดุดตากับทาง Caltech นะครับหรือว่า California Institute of Technology หรือว่า Caltech เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น oppenheimer ก็จะสอนอยู่ที่ UC Berkeley กับ Caltech 2 ที่นะครับที่ Caltech เนี่ย ก็จะเป็นฉากหนึ่งที่ จะเป็นฉากแรกๆเลยนะครับที่ไอน์สไตน์เจอ oppenheimer ก็คือเป็นฉากที่ ลูอิส สตอร์นะครับถ้าอ่านเป็นภาษาอเมริกานะก็จะลูอิสสตอร์ หรือว่าสตราสเนี่ยนะครับที่แสดงโดยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นะครับเป็นฉากแรกที่เจอคุยกับ oppenheimer แล้วก็ introduce oppenheimer กับไอน์สไตน์ใช่ไหม ก็จะเป็นฉากนั้นนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย oppenheimer ก็จะได้พบกับ อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเออร์เนสต์ ลอเรนซ์เออร์เนสต์ ลอเรนซ์เนี่ยก็คือจะเป็นเพื่อน ของกับ oppenheimer ในช่วงระยะเวลาต่อมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงาน Manhattan Project กับ oppenheimer ด้วยซึ่งเออร์เนสต์ ลอเรนซ์ตอนนั้นเนี่ยในฉากนะครับเขาประสบความสำเร็จในการ สร้างเครื่อง เร่ง อนุภาค ซึ่งเครื่องนี้เจ้าเครื่องนี้จะมีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับต่อการทดลองการยิง ประจุเข้าไปในยิงอนุภาคเข้าไปในนิวเคลียสแล้วก็ทำให้เกิดปรากฏการณ์ split atom เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นพื้นฐานของตัวระเบิด นิวเคลียร์ในช่วงเวลาต่อมาด้วย เพราะฉะนั้น ในช่วงเวลานี้นะครับ oppenheimer เนี่ยเขาก็สอนอยู่ที่ Caltech กับ UC Berkeley แล้วก็ มีสายสัมพันธ์ที่เหมือนจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสมาชิกกลุ่มฝ่ายซ้ายหรือว่าคอมมิวนิสต์ในช่วงนั้นนะครับ ในช่วงเวลานี้เอง oppenheimer ก็ได้เจอกับ จีนแทดล็อกนะครับจีนแทดล็อกเนี่ยก็คือเหมือนเป็นเพื่อนกับ oppenheimer ที่เจอกัน ในเหมือนในสมาคมกลุ่มนิยมซ้าย ของที่ Caltech นะครับแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกันด้วยนะครับจนกระทั่งในปี 1939 เนี่ย oppenheimer ก็ได้พบกับ คิตตี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็คือ คิตตี้เนี่ยแต่งงานแล้วก็มีสามีอยู่แล้วนะครับ oppenheimer ก็ มีความสัมพันธ์กับคิตตี้แล้วก็จนในที่สุดในปี 1940 oppenheimer กับคิตตี้ก็แต่งงานกันนะครับคิตตี้ก็ remarry หย่าแล้วก็แต่งงานกับ oppenheimer ก็จะกลายเป็นคิตตี้ oppenheimer นั่นเองนะครับในหนัง ส่วนจีนแทดล็อกก็คือเป็นเหมือน นัดเจอกันเป็นการคบกันเหมือนเป็น ไม่ใช่ภรรยาตัวจริงของ oppenheimer นะครับ ทีนี้ในช่วง 1939 ถึง 1945 เนี่ย The Manhattan Project ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นนะครับจากแนวคิดของประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ในช่วงเวลาเดียวกัน กับการค้นพบวิธีการ ที่เรียกว่าเป็นการ split atom หรือที่เรียกกันว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ปลดปล่อยพลังงานในปริมาณที่มหาศาล ก็จะถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์ อีกกลุ่มหนึ่ง นะที่อยู่ทางฝั่งยุโรปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางอเมริกานะครับเขาก็เหมือน หวาดระแวงอะว่าถ้าหากว่าฝั่ง เยอรมัน สามารถนำนวัตกรรมนี้ ไปพัฒนาให้กลายเป็นระเบิดนิวเคลียร์ได้ ก็จะเกรงว่าอาวุธนี้จะสร้างความเสียหายร้ายแรงแล้วก็นำมา สู่ชัยชนะของฝั่งเยอรมัน เป็นการปิดเกมสงครามได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนักฟิสิกส์อเมริกาบางคนที่เป็น เหมือนระดับปรมาจารย์แล้วอะอย่างไอน์สไตน์นะครับก็ได้ทำการเขียนจดหมายไปเตือนประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์นั่นแหละ แล้วก็ขอเหมือนกับ แนะนำว่าให้อเมริกาเนี่ยเริ่มจริงจังกับการพัฒนา การศึกษาวิจัยระเบิดนิวเคลียร์มากขึ้น มาจนถึงช่วงเวลาเริ่มต้นของ Manhattan Project นะครับก็จะเป็นฉาก คือฉาก FDR เนี่ยจะไม่อยู่ในหนังนะครับแต่ว่า ฉาก Manhattan เนี่ยจะเริ่มขึ้นตอนที่ oppenheimer นะครับคุยกับ เลสลี่ กรูฟ เลสลี่ กรูฟเนี่ยก็จะแสดงโดย แมตต์ เดมอนนะครับ ผู้รับผิดชอบเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบในโครงการนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยได้คุยกันถึงวิธีการดีไซน์โปรเจกต์แมนฮัตตันซึ่งในหนัง oppenheimer จะอธิบายว่า oppenheimer เนี่ยเป็นคนเสนอวิธีการก็คือหรือว่าเสนอ location บอกว่า Manhattan Project เนี่ยจะประกอบไปด้วยหลายส่วนนะครับหลายส่วนงานทำหน้าที่ต่างกัน แต่ว่าศูนย์กลางของโปรเจกต์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ รัฐนิวเม็กซิโก อยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Los Alamos นะครับโดยมี oppenheimer เนี่ยเป็นคนดูแลเหมือนเป็นผอ.ของศูนย์นี้ แล้วก็จะมีอีกศูนย์หลายๆศูนย์เลยที่ทำงานวิจัยควบคู่กันไปคู่ขนานกันไปนะครับ แล้วก็จะมีศูนย์ที่วอชิงตันศูนย์ที่เทนเนสซีศูนย์ที่อีกหลายๆรัฐนะครับ แล้วก็มารวมทุกอย่างไว้ที่ Los Alamos Manhattan Project ถือว่าเป็นการรวมสุดยอดของนักฟิสิกส์ของทั้งอเมริกาและก็ยุโรปในสมัยนั้นนะครับหลายคนไม่ว่าจะเป็น เจโรเบิร์ต oppenheimer นั่นแหละนะครับที่เป็นผอ.แล้วก็ เอนริโกเฟอร์มีนะครับที่ทำหน้าที่ดูเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎี การ split อะตอม ริชาร์ดเฟนแมนนะครับ แล้วก็จะมีโดยที่ oppenheimer จะเป็น คนดูศูนย์วิจัยที่ลอสอาลามอสนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของ Manhattan Project ในเรื่องเนี่ย oppenheimer มีการพูดถึงนักฟิสิกส์อีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดเทเลอร์ ซึ่ง เขาก็ได้เข้าร่วมโครงการนี้เหมือนกันนะครับในปี 1943 เอ็ดเวิร์ดเทเลอร์เนี่ยต่อมา เขาจะได้รับสมญานามว่าบิดาแห่งระเบิดไฮโดรเจน ซึ่งในหนังนะครับก็จะมีฉากที่ ในหนัง oppenheimer เนี่ยก็จะมีฉากที่ นักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์ในห้องเนี่ยถกเถียงกันอย่างมากเลยว่าเราจะ ไปหาวัตถุดิบหรือธาตุยูเรเนียมมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าจะมีฉากหนึ่งที่เทเลอร์เนี่ย ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าเสนอไอเดีย ว่าทำไมเราไม่ทำ ระเบิดที่มาจากไฮโดรเจนล่ะ ใช้ไฮโดรเจนได้ไหม มันเป็นปฏิกิริยาอีกตัวหนึ่งปฏิกิริยาฟิวชันนะครับ แต่ว่า oppenheimer เขาก็ปฏิเสธไอเดียนี้ไปเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนะครับ จริงๆแล้วมันต้องเกิดหลังจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชันเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ย เราก็ต้องทำการวิจัย นิวเคลียร์ฟิชชันก่อนอยู่ดีนะครับก่อนที่จะไปฟิวชันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไอเดียนี้ก็ถูกปัดตกไปนะครับแต่เราก็ได้เห็นแล้วว่านี่คือเอ็ดเวิร์ดเทเลอร์นะครับถ้าใครที่อยู่ในศึกษาอยู่ก็จะได้รู้ว่าคนนี้ก็คือเป็นอีกในช่วงเวลาต่อมานะครับเขาก็ผลักดันตัวโปรเจกต์ระเบิดไฮโดรเจนหรือ H-bomb เนี่ยสำเร็จจริงๆนะครับในช่วง สงครามเย็นนะ ทีนี้มาสู่ฉากที่ยิ่งใหญ่อลังการแล้วก็ตื่นเต้นที่สุดในหนัง oppenheimer ก็คือฉากทดสอบระเบิดลูกแรกที่ชื่อว่า Trinity นะครับในวันที่ 16 กรกฎาคมปี 1945 ตามหนังก็คือ เกิดพายุใหญ่ก่อนคืนก่อนที่จะทดสอบนะครับแล้วก็ระเบิดในทดสอบจริงๆก็คือวันที่ 16 กรกฎาคมปี 1945 เวลา 5:29 นะครับผลการทดสอบระเบิด Trinity ก็ถือว่าน่าพอใจอย่างมากนะครับแล้วก็ทำให้สามารถยืนยันได้ว่าอเมริกาเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในการสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งถ้าตามไทม์ไลน์เนาะในหนังก็คือจะเป็นช่วงของประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมนพอดี ซึ่งตอนนั้นนะครับต้องบอกว่า FDR หรือ Franklin D. Roosevelt ไปไหน FDR หรือ Franklin D. Roosevelt เนี่ยเสียชีวิตนะครับในวันที่ 12 เมษายนปี 1945 ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ทดสอบระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คือจะเป็นช่วงของ Harry S. Truman ที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่งพอดี เพราะฉะนั้นในหนังเราจะได้เห็น Harry S. Truman นะครับ นำแสดงโดย Gary Oldman นะ เพราะนอกจากนั้นเนี่ยโปรเจกต์แมนฮัตตันนะครับจริงๆแล้วเขาเตรียมและ นอกจาก Trinity แล้วเนี่ย แมนฮัตตันยังพัฒนาระเบิดอีก2ลูกที่ผลิตจากยูเรเนียมแล้วก็พลูโตเนียมลูกแรกเนี่ยมีชื่อว่าระเบิด Little Boy นะครับทำมาจากยูเรเนียมลูกที่2มีชื่อว่า Fat Man ทำมาจากพลูโตเนียม ซึ่งทั้ง2ลูกนี้ถูกนำมาใช้จริงนะครับในเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมา ในวันที่6สิงหาปี 1945 แล้วก็ตามมาด้วยระเบิด Fat Man ที่นางาซากิในวันที่9สิงหาปีเดียวกัน เหตุการณ์นี้ส่งผลต่อความเสียหายมหาศาลต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับเป็นแรงที่ส่งให้ผลักดันให้สิ้นสุดเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่2อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ช่วงเวลาหลังสงครามของ oppenheimer เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สะท้อนสภาวะจิตใจของผู้ที่เป็นทั้งชีวิตแล้วก็ความตายนะครับของ oppenheimer ความตายของผู้สูญเสียในหนัง oppenheimer นะครับก็คือ oppenheimer มองตัวเองว่า เป็นเขาเรียกว่าเป็น destroyer of world นะครับถ้าเป็น phrase ภาษาอังกฤษเนาะก็คือมองตัวเองว่า มือเปื้อนเลือดนะครับเขามองตัวเองว่าเขาเป็นคนที่มือเปื้อนเลือดอีกมุมหนึ่ง oppenheimer เปรียบเสมือนเป็นชีวิตของอีกหลายชีวิตนะครับที่ไม่ต้องตายเพราะสงคราม ที่อาจจะบานปลายแล้วก็เสียหายไปมากหากโลกไม่ถูกค้นพบ ระเบิดนิวเคลียร์ เพราะฉะนั้นในฉากมันก็จะมีอีกฉากหนึ่งนะครับของ oppenheimer ที่ oppenheimer เนี่ยเข้าพบประธานาธิบดีแฮร์รี่เอส ทรูแมน หลังจากเหตุการณ์ฮิโรชิมานะครับประมาณ3เดือน oppenheimer กล่าวกับแฮร์รี่เอส ทรูแมนว่า มือของเขาเนี่ยเปื้อนเลือด แฮร์รี่เอส ทรูแมนในหนังได้กล่าวกับเขาอย่างเยือกเย็นนะครับว่า ตัวเขาต่างหากที่มือเปื้อนเลือดไม่ใช่ oppenheimer เพราะว่าคนจะจดจำเหตุการณ์จากคนที่สั่งให้ทิ้งระเบิดเท่านั้นซึ่งคือผมไม่ใช่คุณเพราะฉะนั้นเหตุการณ์หลังจากนี้นะครับคือเรื่องราวของอุปสรรคแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของเรื่องดราม่านะครับเรื่องราวเหตุการณ์ในหนังเรื่องการเล่นงานทางการเมืองที่ oppenheimer เนี่ยต้องเผชิญทั้งการถูกกล่าวหาว่ามีความเกี่ยวข้องกับแนวคิดฝ่ายซ้ายนะครับ หรือคอมมิวนิสต์ในช่วงนั้นซึ่งรุนแรงมากนะในสมัยนั้นเพราะว่าอเมริกาในตอนนั้นเนี่ยทำสงครามเย็นกับสหภาพโซเวียตอยู่นะครับ นำไปสู่บทสรุปก็คือการเพิกถอน security clearance ก็คือทำให้ oppenheimer ไม่สามารถที่จะทำงาน ในโปรเจกต์ของรัฐบาลต่อไปได้นะครับแล้วก็หมดความเชื่อถือไปในปี 1954 อย่างไรก็ตามนะครับ oppenheimer เนี่ยก็ยังทำงานในสายการศึกษาต่อแล้วก็สอนต่อนะครับที่มหาลัยพรินสตันจนกระทั่งปี 1966 แล้วก็ในปี 1963 ประธานาธิบดีลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยก็ได้ให้รางวัลเกียรติประวัติแล้วก็ยกย่องทั้ง oppenheimer กับเอนริโกเฟอร์มีนะครับในฐานะที่เป็นบุคคลสำคัญต่อวงการนิวเคลียร์ฟิสิกส์อีกด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็คือช่วงชีวิตทั้งหมดนะครับของ oppenheimer และบทบาทของเขาที่ส่งผลกระทบ ต่อโลกทั้งใบในยุคถัดไปครับ
คุณกำลังรับฟัง Metro Desk Podcast. You are listening to Metro Desk Podcast, The sound of your success.